สวัสดีครับ ผมบุ๊คผู้โชคดีนะครับ โอเค วันนี้เราก็ถ่ายวิดีโอซ้อมนะครับ ภาพลายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นั่นจานเบสนะครับ อาเบสมีอะไรเรื่องให้อะไรช่วยไหม
เอออะไรดีวะ เมื่อเช้าอายังคิดอยู่ว่าอาจจะให้บุ๊กช่วยอะไรวะ อ๋อ เมื่อวานบุ๊กทำไปนะไม่สำเร็จ เอาใหม่ดิ นี่เลย เดี๋ยวเพิ่ง
นี่ครับ
นี่ อ่ะ จัดไป เพิ่งซื้อรองเท้ามาใหม่ดูซิ
ประชดนะครับคลิปนี้
ใส่ได้แค่อาทิตย์เดียว
ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
โห159 บาท
ก็เป็นลายราคาหลักหมื่นนะครับ ลายนี้เป็นลายอะไร
ซ่อมให้หน่อย
โอเค
ลองดูดิ ซ่อมได้ป่ะ
ได้ครับ
เฮ้ย แบบว่า เอาให้ได้เลยนะเว้ย
โอเคครับ วันนี้อยู่กับรายการ บุ๊กผู้ซ่อมนะครับ เราไปหาวัตถุดิบในการซ่อมรองเท้ากันนะครับ เอ้ยดีว่าอ๋อตรงนู้นดีกว่า เฮ้ย นั่นไม้แหลมนี่ อันนี้เป็นไม้แหลมของเบอร์เกอร์นะครับ เอาไว้ทิ่มเบอร์เกอร์ พี่น้อง ทิ้งไว้นะครับ อร่อย ได้แล้วนะครับ น้ำเปล่า1 ลิตร โอเคนะครับ เฮ้ย เราต้องมีตัวเชื่อมสิ เฮ้ย นี่ไง กาว ตาอะไรเนี่ย อ๋อ ตานี้นะครับ สนใจติดต่อสปอนเซอร์ได้นะครับ ตาช้างนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันครับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียม 1 กาวนะครับพี่น้อง อย่างที่สองคือไม้แหลมนะครับพี่น้อง นี่คือรองเท้าที่ต้องซ่อมนะครับ มันก็หลุดอย่างนี้นะครับ มันหลุดมาเป็นแถบนะครับ โอเคครับพี่น้อง โอเคผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง โอเคครับ โอเค เดี๋ยวที่ต้องเตรียมคือกาวตาช้างนะครับ ซูมหน่อยสิ โอเค นี่กาวนะครับ ตาช้างนะครับ สนใจติดต่อสปอนเซอร์ได้นะครับ นี่ก็เป็นรองเท้าที่มันหลุดนะครับ เพราะนั่นก็เหมือนเป็นกาวซิลิโคนอันแรกนะครับ เราเปิดฝากาวกันนะครับ กาวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเมานะครับ ปวดหัวเฉยๆนะครับ กาวนี้ แอดเข้าไปใต้นี้ก่อนนะครับ พี่น้อง ประมาณตรงนี้นะครับ โอเค ใส่เข้าไปแถวๆนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกาวอะไรใช้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนได้นะครับ อย่างกาวหลอดกาว 3M นะครับ นี่ผมใช้เป็นกาวตาช้างนะครับ เพราะในร้านเรามีสิ่งที่จำเป็นก็พอนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนมีตังก็ซื้อใหม่ไปเลยครับ ไม่ต้องซ่อม แต่ถ้ามันยังใช้ได้อยู่เราก็ เอาไว้ใช้ได้นะครับ ถ้ากาวมันหกก็เหมือนกอกปูนครับ โอเค อันนี้อาจารย์เบสใส่ได้อาทิตย์เดียวนะครับ ขาดเลย ไม่รู้เอาไปทำอะไรมา โอเคครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องอย่าวางอย่าให้กาวโดนมือนะครับ อันนี้เป็นกาวเหมือนกาวร้อนนะครับ อันนี้ อ้ายรถเจ็บอ้าเสียบ เปิดแล้วครับ นั่นลูกค้านะครับ น้อง แล้วไปดีครับ โอเค เราไปบริการกันก่อนนะครับ
นั่งตรงนู้นดีกว่า
โอเคครับ
ถอดรองเท้า
ไม่ต้องถอดเลยครับ เดี๋ยวผมเอาเมนูไปให้นะครับ อาเบส นั่งงูใช่ไหมครับโอเคครับ
ทำไมถ่ายที่แบบ
ออก YouTube ครับ
เอาจริง
นี่ครับ มาเอานะครับ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับตัดเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สดๆกับบุ๊คผู้โชคดีนะครับ โอเคครับ เรามาดูผลงานนะครับ เราก็ติดด้านในก็ได้นะครับเพื่อความแน่นนะครับ กาวก็จะเป็นเมือกๆหน่อยนะครับอันนี้ โอเคแล้วก็กรอกระวังมือนะครับ ถ้าโดนมือมันจะแสบๆนะครับอันนี้ ควรมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆนะครับ เผื่อเวลาเหมือน กาวเข้าตาหรืออะไรยังไงครับอย่างนี้เราควรมีผู้ปกครองทุกเมื่อนะครับ โอเคครับ กดให้มันแน่นๆนะครับกดเข้าไปข้างในนี่ให้มันแน่นๆนะครับ โอเค ถ้ารู้สึกว่ามันได้แล้วติดข้างๆเพิ่มดีกว่านะครับ ฮึบ โอเคติดให้มันทั่วถึงนะครับ กล้องต้องซูมด้วยนะครับ โฟกัส คลิปนี้ก็ไม่ใช่การจัดฉาก โอเคครับเมื่อกี้เสียงแทรกนะครับ กดให้มันเข้าที่นะครับ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่เก็บริ้วรอยนะครับก็เอากาวตรงนี้ออกไปให้หมดนะครับ โอเคครับกรอกปูนนะครับ โอเคครับ ถ้าเรารู้สึกว่าใส่ได้แล้วนะครับ ก็ได้ครับ พอรู้ว่ารู้สึกแน่นนะครับ เห็นเลยเพื่อนๆมีตังค์นะครับก็ซื้อใหม่ได้เลยนะครับเพราะมันก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จะปล่อยวัน ปล่อยวันพุธเลยครับวันนี้วันพุธนะครับจะปล่อยประมาณตอนเที่ยงตอนเย็นหน่อยนะครับจะลงข้าวหมู ลงพริกทอดกันนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันได้แล้วนะครับก็ ดูข้างในนะครับข้างในก็ โอเคครับ โอเคครับ แล้วรอให้มันแห้งกันนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ รอให้มันแห้งแล้วมันก็ติดเองนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมจะไปช่วยงานอาจารย์เบสนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย